สวัสดีครับ นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้ครับผม นี่ก็สิมาลงงานใหม่เนาะพี่น้องเนาะ งานใหม่ก็ต้องขั้นตอนเริ่มแรกก็รีดงานก่อนครับอันนี้ก็ เป็นข้อมือหรือว่าข้อแขน นี่ตัวนี้ก็เป็นปก เป็นข้อจีนครับ มีชิ้นเดียว นี่เศษผ้าติด นี่คือเคมีของ คอจีนนะครับ นี่เป็นข้อมือหรือว่าข้อแขนคอจีน หรือว่าเชิ้ตธรรมดาใส่นำกันได้ แต่ว่าปกนี่ ของคอจีนกับเชิ้ตธรรมดาบ่คือกันเด้อพี่น้องอันนี้มันสิน้อย ที่เฮาเฮ็ดแล้วชุดนี้ชุดเก่าเนี่ยสิมาลงงานใหม่ชุด งานชุดเก่าก็แล้วไว้แล้ว ลงสีขาวคอจีนครับผม นี่แหละครับคอจีน แล้วไปแล้ว ลงงานใหม่ขั้นตอนใหม่ก็เริ่ม มาดีดปกก่อนพอเดือนหน้าก็สิได้ เจียน ปกออกตามเคมีนี่ เพราะว่า นี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับใกล้สิแล้วครับปิดงาน ปิดปกคอจีนใกล้สิแล้วแล้ว ผ้าของเราจะเป็นผ้าหนาเดียวนะครับ ซึ่งจะรีดหนาได้ก็ได้ ถ้าผ้าสองหนาก็ต้องรีดข้างใน ที่มีคือกันครับ ที่มีกับสองหนาสังเกตใสๆนี่มันมีกาวติด เสร็จไปหนึ่งชิ้น
ต้องขึ้นมาถูกเลย
บ่ได้ขึ้น บ่ได้ขึ้น
เจ้าบอกเขาไป เป็นงานสุดอะ
เจ้าที่มีเบิด
มีอยู่บ่ห่วงงาน
ไว้จังซี่
เลือดเช้านะของเรา
ถามไอ้ลุยว่า สิจะตัดบ่งานยังบ่รู้เลย สำหรับปกของเราก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ หาไม้ 1 2 3 4 5 เรียบร้อย เดี๋ยวเราสิมารีด ต่อรีดแขนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อแขนเลย สำหรับวิธีการรีดแขนของเรากับผักเคมีสิบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ข้อแขนหรือว่าข้อแขนหรือว่าข้อมือของเรานี่ กับปกนี่มันบ่คือกันตัวนี้มันแข็งตัวนี้มันอ่อน มันจำเป็นต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยก็คือเอา กระดาษหนังสือพิมพ์ วางทับชั้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยรีด ถ้าบ่ฉะนั้นเนี่ย ไปรีดเลยนี่คือปกก็บ่ได้มันสิ ไหม้ย้วยเบิดนะปก เคมีแขนนี่ ต้องเอาหนังสือพิมพ์มากันเมียนรีดหนังสือพิมพ์ คือกันก็คือ เบิ่งหน้าผ้าให้ดีถ้างานมีหน้าผ้า งานบ่มีหน้าผ้ารีดหน้าใดก็ได้ เนี่ยสิจงเมียนเพื่อสิพับลงมาจังซี่ เดี๋ยวสิไปเดินอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวขั้นตอนเย็บเดี๋ยวสิบอกพี่น้องใหม่อันนี้ขั้นตอนรีด รีดเสร็จอันหนึ่ง สอง ใส่หนังสือพิมพ์ใส่คือเก่า รีดไปบ่เนี่ย จนกว่าสิแล้วหาตั้งพี่น้อง ถือว่าติดเรียบร้อย แล้วก็เบิ่งใหม่นะพี่น้องเนาะรีดแล้ว เดี๋ยวสิหยิบให้เบิ่ง มีด้านมีกาวเหมือนกันกับปกมีกาวจะออกที่ใส สังเกตเบิ่งที่ใสเป็นผ้ากาวด้านมีกาว ตรงนี้เอาด้านมีกาวลงใส่ผ้ามันจะสิติด รีดแขนใกล้ๆสิแล้วนะครับ 3-4 ชิ้นกันแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องนกสาวสวรรค์บ่าวเราไต่ด้วยครับ อยากให้ถึงพันไวๆครับผมจะได้ไลฟ์สด เรียบร้อยครับผม หนึ่งตั้ง สองตั้ง สามตั้ง สี่ตั้งห้าตั้งเรียบร้อย ดีงานทั้งวันครับนี่ ชึบ นี่ ปก ข้อจีนกันเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับจบคลิปเพียงนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ